อัลนาสเซอร์ก่อพายุขายโรนัลโดเซ็นสัญญากับเมสซี่การทรยศที่เลวร้ายที่สุดในศตวรรษเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่เมสซี่คว้าแชมป์ MLS และทำลายสถิติ สี่สิบแปด แชมป์ชาวซาอุดีอาระเบียทั้งประเทศต่างตกตะลึงกับข่าวลือที่ว่าอัลนาสเซอร์กำลังเตรียมทำลายโรนัลโดเพื่อแทนที่เมสซี่แหล่งข่าววงในเผยคณะกรรมการบริหารของอัลนาสเซอร์ประชุมกันทั้งคืนเพื่อพิจารณาขายโรนัลโดในตลาดซื้อขายนักเตะรอบหน้าเหตุผลคืออะไร พวกเขาต้องการเป็นเจ้าของเมสซี่ ตำนานอันดับหนึ่งของโลก เพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของสโมสร ยังไม่มีสโมสรใดกล้า ไล่คริสเตียโน โรนัลโด ตำนาน จนกระทั่งตอนนี้อัลนาสเซอร์ เชื่อว่าเมสซี่ ผู้ชุบชีวิตอินเตอร์ไมอามี คือตัวเชื่อมที่จะนำพวกเขากลับสู่จุดสูงสุดของเอเชีย เจ้าหน้าที่ที่ไม่ประสงค์ออกนามคนหนึ่งประกาศว่า หากคุณต้องการครองความยิ่งใหญ่ คุณต้องมีเมสซี่ CR7 ไม่เหมาะกับกลยุทธ์ใหม่นี้อีกต่อไป ทันทีหลังจากจบ MLSCup เมสซี่ได้พูดประโยคหนึ่งที่ทำให้สื่อตั้งคำถามกับทุกสิ่ง ผมไม่แน่ใจว่าผมจะจบอาชีพการค้าแข้งที่สหรัฐอเมริกา ไฟเขียว แหล่งข่าวหลายแหล่งในซาอุดีอาระเบียกล่าวว่าอัลนาสเซอร์ยินดีจ่ายเงินเดือนให้โรนัลโดเป็นสองเท่า แถมยังมีวิลล่าสุดหรูที่ตกแต่งอย่างหรูหราอีกต่างหาก เพียงเพื่อให้เมสซี่ตอบตกลงเท่านั้น ข่าวนี้แพร่กระจายและก่อให้เกิดความวุ่นวายในริยาดแฟนบอลอัลนาสเซอร์แตกออกเป็นสองฝ่าย กลุ่มหนึ่งตะโกนว่าซื้อเมสซี่เดี๋ยวนี้ อีกกลุ่มกล่าวหาสโมสรว่าทรยศต่อราชาโรนัลโดกลางดึก ความตึงเครียดทวีความรุนแรงขึ้นจนหลายเว็บไซต์ เรียกมันว่าการรัฐประหารครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร